ตอนนี้เราก็อยู่กันบนรถนะคะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปศึกษานอกสถานที่ที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงค่ะ แล้วก็อุทยานแห่งชาติภูเวียง ไปกันเลย ตอนนี้พวกเราก็มาถึงพิพิธภัณฑ์กันแล้วนะคะทุกคน จะมีความสนุกอะไรรอพวกเราอยู่ ไปกันต่อเลยค่ะ
หลังจากที่เดินทางออกจากพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียง ก็เดินทางต่อมายังอุทยานแห่งชาติภูเวียง และได้มีโอกาสพบดรวราวุธ สุธีธร นักบรรพชีวินไดโนเสาร์คนแรกของไทยอีกด้วยค่ะ หลังจากพักรับประทานอาหารกลางวันเสร็จ จะเป็นการเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติ สำรวจความหลากหลายทางชีวภาพ และเยี่ยมชมหลุมขุดจริง เป็นระยะทางประมาณ สาม กิโลเมตรค่ะ สำหรับจุดนี้นะคะ คืออาคารคลุมหลุมขุดค้นที่สามนะคะ นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถทดลองขุดหาซากฟอสซิลได้ด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเดินทางขึ้นเขากันต่อนะคะ เส้นทางเนี่ยจะค่อนข้างชัน ป่าก็ค่อนข้างโปร่งนะคะ แดดแรงนิดหน่อยนะคะ ซึ่งอุทยานแห่งชาติภูเวียงนะคะ มีลักษณะภูมิประเทศเป็นเทือกเขาล้อมรอบเป็นวงสองชั้นค่ะ ไม่นานนะคะ เราก็มาถึงจุดชมวิวนะคะ ซึ่งก็คือผากาลเวลานั่นเองนะคะ นั่งพักผ่อนชมวิว ถ่ายรูปกันสักครู่ แล้วก็จะเดินทางกันต่อเลยค่ะ หลุมขุดค้นที่หนึ่งนะคะ เราจะพบซากกระดูกที่มีลักษณะสำคัญที่บ่งบอกว่าเป็นไดโนเสาร์กินพืชสกุลแรกและชนิดใหม่ของโลกค่ะ หลุมขุดค้นที่สองนะคะ จะมีชื่อเรียกว่าถ้ำเจียนะคะ โดยจะพบกระดูกคอหกชิ้นของไดโนเสาร์ซอโรพอดค่ะ ซึ่งในที่สุดนะคะ เราก็สิ้นสุดการเดินเส้นทางธรรมชาติ และก็เตรียมเดินทางกลับมหาวิทยาลัยขอนแก่นกันค่ะ